โอ้ยบาทนี้ โอ้ยบาทนี้ โอ้ยอะไรนี่ โอ้ย พายุเข้าตอนตีสอง บ่เหลือว่าสิบ่แห้งนะ พี่น้องป้องปาย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด บ่คาดคิดว่ามันสิตก <laughs> ฮ้อนปานนี้ กระเทยซองโตบ่ได้ยอมเมื่อเดะ เอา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  มะกล้วย เออให้เต้นซื่อๆหนาวสู เลิศเลิศเปอร์เซอร์พี่น้อง ฝนก็คือสิแห้งเติบดอกอยู่บ้านเฮาก็ได้ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าสิตกแต่ในนี่นะฝนน่ะบ่ ฮะ บ้านน้ำมงแห้งเขิงๆคือเก่าบ่ สภาพล้างปาร์ตี้พี่น้อง สภาพอยู่แจ้ไผจะมาเอาไผอะนะ ไผนั่งอยู่ผู้เดียวนะสู <laughs> โอ๊ย กาเทย โอ้ยกาเทยญาติเปียก มันบ่ใส่แล้วพูน
อยากใส่น้องใส่หนู
ฮะ ไรปานใด
ไม่หรอ
นับเบิ่งดู ได้ติดตลอด
สองใบจ้า
โอ้น้องไปเต้นอยู่พูน สิหนาวอีซ่า
ได้สามค่ะ
ไปโพน จอยมึงสินุ่งยังเสือนะ มันไม่ใช่ตัวตนของมึง
ห้าบาท ได้สามพันกับห้าบาทขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เลิศเลอเปอร์เซอร์ค่ะ
ค่ะ
คน
อ๋อเป็นอันนั้นเลิศก้อนไม่ได้สั่งไม่ได้
อ่าพิตตี้ค่ะ ตี้ค่ะไปข่างนะคุณ อีจอย พิตตี้ล่างโหลด งานจบแต่สู้บทจบ อืม อีจอย
มาทำไม
ตี้
เอาเดี๋ยวเรา
โอ๊ย จัดไปค่ะน้องเอื้อย นี่แม่ ฝนตกบางแห้งตามนี้บ้านห้าวฝนตกแล้วเป็นเป็นตาเงิดเนาะ
เนี่ยไม่เอาคนต้องในหนึ่งต้องแต่งเลยไหม
อ่ะค่ะ ไม่ได้ซ่อค่ะ
แต่ได้ เอาแต่เอาไปบ้านทางเรียกมาตู้มาจะก่อนต่อ บ้านเอาผม ได้ตรงนี้ได้
มา ยับเข้ามาพี่ แห้งอะไรเหรอ เออ โอ้ยกูอยากถอยออกไปมึงล่างเด้ มามากูสิถอยมา กูถอยออกไปมึงล่าง
ไม่ผ่าไหม
พี่น้องพี่น้องเคยเห็นบอกพิตตี้ล่างโหลดยามกลางคืน <laughs> จัดไปค่ะเออ อีจ่อยมันหนาวเอง สิตายพิตตี้ตัวนี้ยอมแพ้ อ๋อนี่ อืม อ่า อืม
อ๋อมันจะน่ามาถึงไหม
หนูผ่ามีอยู่ไหน ข้างข้างหน้าประตูหนา สีฟ้า รีบเปิดเลยรีบปิด เออ เลิศค่ะ เลิศค่ะ เลิศเลิศเปิดเสือ ลากหลุดตอนตีสอง โอ้ย เออ ประวัติศาสตร์เนาะ ทุกอย่างมันต้องเป็นประวัติศาสตร์ทั้งนั้น <laughs> คาเซียพี่น้อง
ไปบอกเองกับเบิกเอาเด้อ
เออ ไปบ่เคยเห็นกระเบิงเอา
ร้อยคนกันชกมันยังแดงอยู่ลอย
พี่ทั้งหน้าพี่
คนกันชกมันอ่ะกัน
อืมแอนด่าแอนด่าขึ้นเออ <laughs> ป้ายมันหนูรูปป้ายมันเอออืมค่ะ
เป็นบางนั่นอะไรแบบ
อืมเออ
เนี่ยนะเนี่ยนะแหละแหละแหละ
เออ
แล้วไปเบิ่งเน่าอยู่
พี่ทางพี่มีจากกี่ดินมันคือเบิ่งในกว่าน่ะ ประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ยล้างรถยามกลางคืนไผเคยเห็น หือ
ออกมาแล้วก็ดูนะ
<laughs> หายากเด้อบ้านเรา
นี่แกเธอนี่แหละค่ะเจ้าขา
อา โอ้ยมึงสิลูบให้มันออกเบิดกระบอกเนาะขี้ดินน่ะเนาะ อืม เอาลงโลดที่ปาดน้ำฝนน่ะ
ลูกก้ามือนะเจ้าหมูป่าเจ้า
เลิศค่ะ อืม ถามอีหลีมึงหนาวอยู่
ตอนแจ้งกับมะนาวค่ะ
อ๋อ บัดข่าวมาพี่แล้วเนาะมันมันสิหนาว บัดอีนี่สิตายแห้งเลย
หนาวค่ะ
เจ็ดดอก ปานลูก
<laughs> มึงสั่นนี่มึงคันบ่หรือมึงหยัง
ปานลูกหมู
หนาวหนาว
ฮะ
หนาว
อะไรร้อย โต๊ะในร้อยโต๊ะบนน้ำไหลร้อยจางเลยนะ
ว้ายสิไปตบยังนะหัน
ไร คุณน้าบนจัดจ้างละร้อย
อืม อืม เด้งค่ะเด้ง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 
ร้อย บนจัดจ้างร้อย
เด้ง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 
มากนะบนจัดจ้างละร้อยจะมาก
ระวังรถ <laughs> บอดจ้าจ้าก็สันแม่วะ คุณนะ อ้าวโหดโหดไม่ได้ซอก <laughs> อ่าเออมีการเด้งดากอีกนะ อืม เออมึงมึงโหลดเด้อ มึงมึงโหลด <laughs> น้ำแห้งเหรอ
แห้งจ้า มาแค่กันเลย
<laughs>
งานตัวตายตัวตา
เออ มึงลูกขี้ดินน่ะยังไม่ได้ออกอยู่
นะร้อยแดงๆอยู่ในการชกราคาไปสองเดือนแล้ว
หึ
ออกอีกค่ะ
เออขี้ดินอืม บอกกันฝนตกอย่างสิบุเพื่อน เอาจังใดเฮาสิไปต่อหรือสิพ่อซัมนี่ ฮะ ไปต่อหรือบ่ส่ำนี้มันก็บ่มีความหมายแล้วพี่น้อง ไปไสบ่ได้แล้ว อ่ะนอนเปลี่ยนคิวกัน <laughs> เปลี่ยนคิว
นอนจ้ะ
ได้
นอนดำ
เชิญค่ะ
บ่ไหว
เอา ค่ะ
เออ เออ เศษกระจกนะหนู กระจกทั้งคาง ทั้งคางนั่นนั่น รวดเลย บอบตัวบ้านใหญ่นั่น เออ อืม โอ้ย ตีสี่ตอนตีสอง ฮอดบ่ม่วนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ คนหลายซื่อๆ สูสูม่วนอยู่กับเธอสองโตนี่
แดงมันมากค่ะ
น่ะม่วนแต่สู้หั่นแหละกูว่า
เยอะมากเลยค่ะ
ฮอดบ่ได้เต้นได้หยัง เต็มที่เลย เลิศเลอเปอร์เซอร์
ค่ะ ยกค่ะ
มา พอแล้ว ปั้นน้ำแล้วไปไว้ทางหลังพู้นเด้อ
เราจะซักกันไหม
ระวังโลด อืม ไปอีกแล้ว เออ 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 <laughs> เออ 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 เก่ากล้องวงจรเขาเบิดแล้วบ่จ๊ะหั้นเนาะ ตัวได้กล้องวงจรเขาน่ะ หมดแล้ววะ พี่บ้านะเขาจะมาเล่นน้ำในนี้เขาสิว่านะ <laughs> ไปหากินอีหยังซะก่อนนะป่าเมื่อจังลกก้า โอ้ยคันตกสามีอยู่อยู่หน้าเฮาบ่ตกกัน
รถพยาบาลที่แบบนั้นเลยจ้า
เลือเสือละเว้ย มันก็ต้องตกคือกันแหละ ป๊าดโธ่ มือใดกับมือนั่น มือนั่นก็ไปบ้านเจอมาลา เดี๋ยวตื่นกันขึ้นมาเพราะว่าตื่นมาผัดโลกก้าต่อดำนาก็จะตาย
เฮ้ยไปซักเสื้อก่อนมาไว้
บ่ได้นอน เออซากซากอยู่นี่ นี่ น้ำมันแห้งอยู่
หาร้อยไปลงยาก
ได้
ร้อย กูไม่โดนดอกกูต้อง
โอ้ยมึงอย่าเที่ยวไปเที่ยวมาอะไร เอา
เกียร์กับบ้านนักเกียร์
อืม บอชุบไปนะเขาเจ้าให้เด้งซื่อๆนี้
ค่ะเขาชวนอยู่
เอาผ่าไปปั้นให้เอานะ
เขาอยู่ซอยแจ้งในแจ้งหาสิบพัน
สอดแจ้งหาสิบพัน นี่นี่นี่ตรงนี้
แต่ว่าหนูไม่อยู่ค่ะ
<laughs> สอดแจ้งหาสิบพันเปิดเพลงยังใครได้
แม่มาเปิดเพลงไปเต้นให้
โอเคพี่น้องเอากระเทยที่ตายในวันนี้ทางนี้ ไม่ไหวจริงๆค่ะวสัน
หนาวค่ะ
จะไม่รอดอยู่แล้วค่ะนางว่ะ
คุณดำนา
อืม เออพรุ่งนี้ดำนาเออมันก็ยังมาลืมเนาะ พอ
บ่หนาวค่ะ
โอเคพี่น้อง
บ่หนาว
หนาว
ตอนแข่งนะบอนาว
บ่หนาวเวลาเวลาคนเศร้าเนี่ยเศร้าเลยหนาว ตอนนี้นี่สิหนาวบ่
อืม กล้ามนะพี่น้องสังเกตกล้าม
ในเรียก
เฮ้ยดูเอิญคือห้องคือแม่น่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
แล้ว
กัดปากใช่ไหม กัดปากแบบกินแบบเป็นตะแสบน่ะ
อ่าอ่า <laughs> โบกรถเมล์ไปซะ มึงอย่าไปโบกนะอีหนูมึงอย่านะเขาจอดนะ
เอ้ามึงคือบอกให้เขาเห็นก็นี่เนี่ยก่อนนี่เนี่ยเนี่ย
แกดีแก
เออมันกับปีนไข่เลยไหม
ใครมาบัดนี้
ก่อนนะจ๊ะแม่
เอา
ใส่ด้วยนะว่า